โอเคครับผมอยู่ช่องพัอเาลิไซส์ครับวันนี้อยู่เกมยูเกียวดูลิงนะวันนี้เราจะมาเล่นเด็ก LL นะผมหรือเด็กนกนะผมหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนะครับตีมลิลิคารุลูสุคิเนยนะผมแหมชื่อโคตรยาวนะชื่อภาษาญี่ปุ่น o c g แต่เราเรียกกันสั้นๆนะว่าตีม LL นะผมก็มันเพิ่งมาในบ็อกซ์ใหม่นะผมก็มันเพิ่งมาแต่ว่าส่งผลกระทบต่อเมตาเกมมากๆเลยนะผมด้วยความมอนสกิลสุดป่วนของมันนะอย่างตัว ไอ้นี่ับผมไนติงเกลนะผม,ะผมที่มีสกิลตีโดยตรงได้ตามไส้วัตถุดิบเอ็กซีดนะผมแล้วก็มีสกิลทอดไส้นะผมมอนเตอร์ LLL ที่เราควบคุมเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากอัเทอร์และการเอฟเฟกนะแล้วก็เมื่อมันมอนฝั่งข้ามตีมาก็ไม่ได้รับความเสียหายนะก็ทําให้เวลาไอ้ใบนี้มันงงายหน้าอยู่เนี่ยค่อนข้างปวดเลยนะแล้วยิ่งตีโดยตรงได้ตามไส้วัตถุดิบนะ่ยยิ่งเกมนี้มันไลท์พอย์แค่สี่พันนะก็ทําให้มีโอกาสตีปิดฝั่งข้ามได้ง่ายขึ้นนะเออพอไลมันแค่สี่พัน แถมมีสกิลไม่ถูกทำลายจากการเอฟเฟกด้วยแถมถ้ามีไส้เป็นวัตถุดิบอย่างตัวสเปโร่นะผมที่ถ้ามันไอใบนี้มันเป็นไส้วัตถุดิบเอ็กซ์ท่าลมเนี่ยมอ,มอนของเราจะไม่สามารถถูกทาร์เกตจากการการป้่งตรนข้ามได้นะอ่าก็เวลาเจอไอตัวใบนี้เลยต้องหาใบาแก้มานะอย่างใบแก้ที่ดีเลยก็พวกดอบเลดนะใบที่มันเนเกตโดยไม่ทาร์เกตนะครับผม ก็จะแก้พวกตีมนี้ได้ดีนะผมเพราะว่ามันกันทารเก็ตจากไส้สเปโร่เนาะก็สําหรับใครที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้แล้วอยากหาเด็กเก่งๆเล่นเนี่ยผมก็แนะนําเป็นเด็กนี้เลยนะเพราะว่าตีมันถูกครับผมแก่ไปเปิดบล็อกใหม่วนซักรอบสองรอบก็เล่นได้เลยนะผมแล้วก็ไปปลดล็อกตัวละครอย่างลูรูเนี่ยย่อฟาร์มให้ถึงประมาณเลเวลย0ินะมันก็ได้ปลดล็อกพวกมอนเอ็กซีสอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ได้เป็นสกิลตัวเบิร์ดแัมมิงมาด้วยนะผมก็ เป็นเด็กที่ถูกและเก่งด้วยนะผมก็ช่วงนี้ก็ระบาดหนักในหนักในแร้งเลยเออกดกีตาร์ก็เจอนะผมก็ทําให้เวลาใครที่จะมาเล่นช่วงนี้เนี่ยก็จะเจอไอเด็กนี้บ่อยเลยนะก็จะต้องหาใส่ใบแก้วนะับผมหรือถ้าเราไม่หาใส่ใบแก้แวเราก็เข้าร่วมนะเล่นเล่นเด็กเดียวกับแม่งเลยแหละนี่ผมก็เพิ่งเอาไปลองนะลองเล่นดูเออก็เออ,เ,อ,อเด็กแม่งเก่งจริงวะ่ะ เพราะว่าด้วยสกิลมาที่มันค่อนข้างซัพพอร์ตมาดีนะผมก็โม่ของเล่นให้เราแถมมีสกิลเคลียร์มอนด้วยนะครับสมมุติฝั่งตรงข้ามเขาเปิดบุกออมูนหรือบุกออฟอีคิปหรือฟัดเกตอะไรพวกนี้มอนมันจะบังช่องใช่ไหมไสกิลเนี่ยมันช่วยเคลียร์ช่องให้เราได้นะครับให้เราต่อเอ็กซิตต่อได้ก็เป็นทีมที่ผมว่าอนาคตน่าจะต้องโดนลิมิตบ้างนะครับผมนี่ขนาดมามันก็โดนลิมิตไปแล้วเนะี่ยอย่างไอตัวโรบินเนี่ยไอตัวโรบินก็เก่งนะผมเพราะว่ามันมีสกิลนะครับ ถอดไส้แล้วก็เมื่อมันฝั่งตะ้าข้ามเชิญไปพิเศษมาก็ดีดกลับนะแถมสกิลมันไม่ได้วันวันเพื่อเทินนะก็ถ้ามีไส้เยอะก็กดไดเรื่อยๆนะมาก็ลิมิตหนึ่งเลยเก่งมากไอตัวโรบินเนี่ยโอเคก็สําหรับไอเด็กนี้เนี่ยเดี๋ยวรอคลิปวิวเต็มแยกอีกรอบนะอันนี้เรามาโชว์แมตช์เล่นกันให้ดูเฉยๆนะผมก็เดี๋ยวเราไปกดแร้งกันสักตาสตานะครับผมไปกันดีกว่ามา เ่อครับมาเฮ้ยเจออะไรวะเนีเย่ยยมืองี้ก็สกิลกันเลยนะครับโชว์ตัววาเบอร์โมโตัวที่เราขาดไปตัวที่เราเล่นได้โมโสเปลโรเดี๋ยวเราดึงต่อวาเบอร์โดดวาเบอร์ครับดึง ดึงสแปรโลสแปลโลได้เสิร์ชนะครับผมเสิร์ตตัวที่อยากเล่นนะครับผมเสิร์ตตัวที่ขาดเสิร์ตสแปรโลมาซีทิ้งสตาร์ลิงสตาร์ลิงเมื่อนี่มาครับเอ็กซีทิ้งเพิ่มพมลัง ซาลิงคอร์ตเโลเเป็นบักเชลโอเคลองนี้ได้สาดีดึงเปโลไปปุ๊บอ่าฮะอี huh. ฟายสกายหรือเปล่าอยู่อะไรไม่รู้ เราเลือกได้ว่าเราจะตั้งเป็นโลนินหรือเอสโตปินขึ้นนี่มาก่อนมาตัวปุ๊บนายติงเกลครับผมปุ๊บตั้งมานอนมาก่อนเซฟดิลิคารุลูสคุเนยียนายติงเกลครับผมนกไวฟุสุดปัน่นสุดป่วน นี uh. okay. ่เลยาสปโรมันก wow. ็จะขึ uh ้นขึ้นติกเกอร์นะคาร์นาลีฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถทรเก็ตการ์ดไปนี้นะโอเคต่อไปสวาโรดึงต่อจะเปวักเทลปุ๊บอือฮะวักเทลได้เสิร์ฟต่ออ่าฮะ เราเสิร์ชในส่วนของเซนชวรี่มาครับผมอ่าเดี๋ยวเราตั้งบอดส,สุดเลยนะแต่นี่นะผมเซนชวรี่ปะอันนี้สไปโลเนสผมกดเลยเพราะผมว่าจะเอาสไปโรมาเป็นไส้นะเขตเป็นสไป,สปลโรมาอ่าเราจะสไปลโรเป็นไส้เพราะว่าถ้าสไปลโรเป็นไส้เราขึ้นโลนินเนี่ยโลนินมันจะไม่สามารถถูกตรเก็ลจากกาสแฟตตรงข้ามเนาะ บอกเลยว่าบอดใหญ่มากอ่ามาสเตอร์อยิ่เก็ยบยาดอ๋อมันดึงต่อได้ดึงมางโอเคแล้วเราทำท่านี้ต่อได้ครับเซนชูรี่นะครับผมอาเกตโลนินสตาร์ลิงนะผมจากนั้นเอาสตาร์ลิงเติมไส้ให้โลนินบอกเลยว่าจุกจุกครับผมเรากด เซนะจูรี่น,นะครับถ้าไส้จั่วโอเคมอบเราก็จะมีไนตินเกลนะครับไม่สามารถถูกทาเกเก็ตถอดไส้แล้วก็มอนแอลแอลไม่ถูกทำลายแล้วก็โลนินจะดิดมอนที่อันเชิญป็นพิเศษโอเคบอกเลยอันนี้น่าจะบอดสุดถ้าไม่โดนนี่นะบุกออฟอีคิปหรือใครจูครับผมงรับไม่มีใบแก้บอกเลยว่า หวันเจี๊ยบเข้าช่วงต่อเฟสเข้าช่วงต่อเฟสเดี๋ยวเราถอปใต้แล้วมันไอโอแอลเลยจะไม่ถูกทำลายนะครับผมเสร็จการ์ดว่ะอันเชนว่ะมาดิ อันเชนวะตัวลาเคียอ่าสมอลลาเคียนะบุม่มเขียมาเด็มาเดมกมันจะาดะโด,ดวปะ าฮะอาชูล uh ่าอาลูฮะอ้โเชี่ยโอเคเรากดโลนี้เลยครับต่อใส่ดีอัลูฮะแม่งกลับไปเลย เดี๋ยวมันจะสเปรยการ์ดมาอีกจากกับดักที่ทำลายไปเอสเคปออฟเดอะอันเชนอ่าฮะอ่าเขาเรียกมาเรียกตัวสลามะ ตัวออมโบมินันนเดี๋ยวมันจะทำลายนะแต่มันทําลาย LL ไม่ได้โอเคเราเชนโลนินต่อเนี่ยครับถอดไส้ครับยิงแม่งเลยกับดาวไปละบอกเลยว่าอันเชนแมตอัพเจอ LL ยากนะถ้าเราตั้งในติงเกลแล้วถอดไส้เนะี่ยสบายแล้วอ่ะเขาจะทำลายทำลายไม่ได้ครับ อ่าอันนี้จะดึงการ์ดมานะเพราะน่าดึงกับดักเลหละดืงให้กับดักไม่ดึงกับดักดึงเป็นตัวราเคียเนาะอ้าวราเคียมันสเปย์ไปแล้วนะเทคมันทำลายสเปย์ไปแล้วมันก็เรียกต่อไม่ได้อ้าวหวันเจี๊ยบนะตอนนี้เราหวันเจี๊ยบละตีมาก็ไม่ถูกทำลายนะบล็ ไอ้นี่ฮะนกสุดปวดนะผมบ,บอกเลยว่าเทินหน้าฟัางงครามโดนจัวนะผมนี่นะผมเดี๋ยวโชว์ท่าปิดฮนะโชว์ท่าปิดก่อนอื่นจัวก่อนอาา่าฮะจากนั้นทำอย่างนี้ครับเซนจูรี่ครับจิ้มครับเอาโลนินครับ เป็นไส้โหบอกเลยว่าวันเจี๊ยบจากนั้นไม่พอครับเราต้องนีต่อเสรยต่อเสรยต่อแอดมาเฟเชียสมมอนเปย์ไปน้อง้ามอนครับฟินสตาร์ลิงจริงๆในติงเกลวตีก็ตายแล้วนะแต่เราแบบ ลกจิตไงตาเกียรนครับในทิงเกียวเพิ่ม300อย่าจีตาเกียโอเคไม่ต้องแค่นี้เขาก็น่าจะลองเจียกแหละเจ้กระเทือครับตีไปถ้าไม่มีแฮนด์แทบก็นี่เลยนะไม่มีหรอกม้าไม่มีไม่มีมมเออตีไปตีโดยตรงได้ครับตามไส้ยัดไปยัดไปเลยอืมประมาณนี้ กรีดติดกรีดสิคิดไปด,ดิน้องเออเนี่งยครับความปั่นป่วนของไอ้ทีมนี้ LL อนาคตน่าจะต้องโดนลิมิตเปนหน่อยครับผมแต่ว่ามันเป็นถือว่ามาเป็นเด็กที่แบบช่วยทําให้เมตามันเนี้ยแหละเพราะว่ายุคเดน,นี้เมตามันสแปมตีกันโหดไงไอ้นี่ก็เหมือนมาทาไว้นะผมไม่ให้พวกนั้นมันนี่เก่งมากเกินไป อาจจะมาเจอใบไอทีมนี้ก็ต้องใส่ใบแก้มเลยนะอย่างด็อกเด็ดหรือแฮนด์แท็บที่ไว้แก้ได้นะผมโอเคมาโอ้ก็ถือว่าวินเลตดีนะเด็กนี่ก็ลองไปเล่นกันได้นะเดี๋ยวก็รอคลิปรีวิวเต็มเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะถ้าผมพูดอะไรผิดหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะเสียงอาจจะหนีนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอัดมาตั้งนานและเสียงพลังเสียงทั้งหมดแหละอาจจะดูแบบเหนื่อยๆเลยนะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็พูดคุยใต้อคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะผมจะอ่านคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม